นี่เดี๋ยวมาให้ ดูแต่ละต้น
ไงบ้างครับโต๊ะนี้อาหารการกิน
เสร็จแล้ว
กินเสร็จแล้ว
นี่ไก่กระเทียม อร่อยอันเนี้ยอร่อยมากเลยเผ็ดสุดๆเผ็ดสุดๆกับกะเพราทูน่า
<laughs>
ได้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแต่หนูจะเอาพลัง
ถามความรู้สึกอีกทีหนึ่งถึงตรงนี้ละ
ครับ
ก็ยังไหวอยู่ครับแต่ว่าไม่ประมาทก็เลยขอออกซิเจนไว้ก่อนครับจะได้เก็บแรงไว้ช่วยพี่ๆได้อีก
เส้นทางเป็นไงบ้างตอนที่มาเนี่ย ได้เรียนรู้อะไรบ้างจากเส้นทางเนี่ยฮะ
มันตอนติดลมเนี่ยนะครับ
ติดลมนานไหม
คือแบบ ติดหูผม เห็นอาจารย์บอกประมาณ2 ชั่วโมงแล้วก็น่าจะถึงนะครับ2 ชั่วโมงได้
รถเราติดลมรถคนอื่นติดลม
มันไม่เชิงว่าติดแต่มันไปได้ช้าสุดๆเลยครับมีคันข้างหน้าครับเขาติดอีกทีหนึ่งต้องค่อยๆช่วยกันไป
อ๋อ
ครับ
อ๋อเพราะเส้นทางเป็นน้ำแข็งและอันตรายมากใช่ไหม
อยากให้มาเห็นเนี่ยมันแบบมัน journey จริงเหมือนที่อาจารย์บอกจริง journey สุดๆ
<laughs> เออโอเคครับอ่ะสูตรลบสูตรต่อสูตรต่อ ร้านอาหารนี้เข้ามาเจอบรรยากาศแบบแขกๆแล้ว
อืมก็ดีค่ะ
เห็นได้เห็นอะไรบ้างเห็นความจริงอะไรบ้างชีวิต
หาน้ำร้อน อะไรกันเอง นะ วุ่นว่าวุ่นวายดีสุดท้ายก็ได้
ทำไมเขามีถ้วยถือถ้วยกันมา
อืม เป็นไงบ้างพลตอนนี้
ตอนนี้แหละครับ ตอนนี้กำลังวุ่นวายกับสั่งอาหารอยู่ครับ ไอ้ ก็ ตอนนี้นะครับก็กำลังช่วยเหลือทุกๆคนในเรื่องของการทานอาหารนะครับ แล้วก็ รู้สึกถึง เหนื่อยครับ
กว่าจะจัดการลงตัวนะ
ออกซิเจนมันน้อย เหนื่อยใจครับ <laughs> และเดี๋ยวเรายังไปต่ออีก
<laughs> อ่า
นะครับ อีกประมาณ 50-60 กิโลนะครับ
อ่า
แต่ว่าทางมันเริ่มสบายแล้วครับ
อืม
ทีนี้ถ้าทุกคนให้ออกซิเจนแล้วก็รู้สึกว่ามันเข้าที่แล้วทีนี้นะครับ
อืม
ที่เหลือก็ กำไรของชีวิตแล้วครับ
โอเค
<laughs> อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงนะ
ฮะ
ประมาณชั่วโมงถึง
ประมาณชั่วโมงถึง
ครับ
อย่าบอกให้ก้มหน้าก้มตา
เป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้ได้เรียนรู้อะไร
<laughs> โอเคครับ คือมันเหมือนกับว่าเราต้องพยายามที่จะก้าวข้ามข้อจำกัดของเรา เพราะฉะนั้นผมนึกถึงเหมือนกับว่าเวลาที่เราอยู่สบายๆนะอยู่ที่เมืองไทยอยู่กรุงเทพเนี้ย เราติดอยู่กับความสบายค่อนข้างเยอะ แต่มาที่เนี่ยเหมือนกับว่ามีบททดสอบที่ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย อะไรที่มันได้มาที่มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยจากเมื่อวานเนี้ยที่เราไปที่ทะเลสาบมันไม่ใช่ง่ายนะที่คุณจะไปเห็นอะไรที่สวยๆงามๆ ผมก็เลยมาระนึกดูว่าเอ๊ะแล้วทำไม เราก็รู้นะว่าเราก็ต้องป่วยเราก็รู้นะว่าเราก็ต้อง เจออาการอะไรที่มันหนักอยู่แบบนี้แต่สิ่งที่เราตัดสินใจคือเราไม่ยอมละทิ้งโอกาสหนึ่งที่จะเหมือนกับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตมันเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราจะต้อง ไปสู่จุดจุดหนึ่งที่เราตามหาให้ได้นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมมองว่าชีวิตของเรามันมีอะไรมากมายที่เราน่าจะค้นหาแต่บางครั้งเรากลับเหมือนกับว่าเรากลับทิ้งโอกาสนั้นไปอย่างน่าเสียดายและครั้งนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่เราต้องพิสูจน์ว่าผมก็จะต้องก้าวข้ามสภาพร่างกายนี้แล้วก็ไปอยู่ในจุดที่เรียกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่มาเยือนอยู่ที่นี่ครับ
มีใครต้องการอะไรอีกไหมคะ
มันเป็นหมอส้มนะครับ ดูแลทุกคนอย่างน่าชื่นชมมาก
น้ำยังไม่เดือด
เป็นไงบ้างส้มตอนนี้
หิวค่ะ
เมื่อกี้ทำอะไรบ้างเราดูแล
พี่เหรอคะก็หาชามหาช้อนแล้วก็ หาน้ำต้ม
เคยทำอย่างนี้ไหม
คะ
เคยทำอย่างนี้ไหมมาก่อน
ปกติก็ไม่เคยนะคะได้มาทำทริปนี้ค่ะ
<laughs> ปกติเป็นยังไงชีวิตปกติ
ก็ไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะขนาดนี้ไม่ต้องสื่อสารกับคนเยอะขนาดนี้
ต้องบริการคนเยอะขนาดนี้ไหม
บางครั้งแต่ว่าอันนี้เป็นต่างที่ต่างถิ่นใช้ภาษาด้วยอะ ก็สนุกดีที่ได้แบบได้สื่อสารได้ต้องแบบ ให้กระแสให้อารมณ์ขอบคุณเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เขายุ่งมากเลยในนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นเขาจะรำคาญเราได้
โอเคเยี่ยมมากส้ม
And the promise this country holds. Here on this ragged patch of earth called Frontier, pledges for its face obliteration! It is